สบายดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคน พี่ป้านาอาที่เคารพ พบพ้อกันกับซ่องบ่าวหมีคือเก่าพี่น้องบรรยากาศยามค่ำๆพายุก็เข้า อากาศหนาวก็เริ่มมาแล้วพี่น้อง หนาวหลายมื้อแล้วมื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวหมีอำมรากากีคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สวัสดีค่ะไว้วางเกือบก่อน สวัสดีค่ะร่ำรวยร่ำรวยจ้าพ่อกับมรากาไว้ผ่านเนี่ยเกือบอีปรับพ่อกับมรากากีจ้าราชนีแห่งท้องทุ่งจ้ามีลูกสาวก็เทียนพาคุณแม่ลงไปเอาเท้าว่าสันคุณแม่ก็สิพาไปก็สิพาลูกนี่มาเบิ่งเข่าก่อนเนาะว่าเข่าคุณแม่น่ะสุกเลยอีน้อย
สวัสดีพี่น้อง บ้านครับ อ่าแล้วสิ
ถ้ามาเกี่ยวคุณแม่นะจ้าคุณแม่สิสีให้กินดอก
เออ
คุณแม่น่ะบ่มีให้คุณลูกน่ะบ่มีให้มีหน้านั่น
อาคามากิน แล้วจะอาคามากินพี่น้อง
คุณแม่บริจ้างนะคะ
เออมาใส่พี่น้อง
ซอยแล้วก็คุณแม่ก็สิอันสีแล้วก็สิเอาเมื่อสู่แม่กิน
อาสาวสาวพี่น้อง
โอ้ย
ติดตามด้วยจ้าว่านางสิมาซอยนางหรือบ่ถ้านางมาซอยอีหลีนางก็สิสีเขา
เออ ต้องเป็นพยาน
มาใส่พี่น้องมาใส่มาใส่
ให้กินแน่นอนจ้า อืมนางก็สิแบ่งเพิ่นกิน
เออสิมาใส่พี่น้อง
นางใส่เกือบก่อน
น้ำมันลง
เข่ามันสุกไปแล้วจอย
เดี๋ยวพี่น้องขาวมันลงมา
โดยเขาหน้ากำลัง
เตรียมมาเกี่ยวได้แล้ว
เออ
ตอนนี้ก็รอพายุพี่น้อง พายุกำลังเข้ามา
บอกรถมือแรกโทรมาบอกให้มาเอารถป้าพักกันยังไรเนาะ
อืมเอา
สวยสวยสวยดูคุณแม่นะ
ถีบลงมาจอย
สวยโอ้ย
คนเบิร์ดครับ
ส่วนคุณแม่พาล้มโอ้ยโอ้ยเข่า
ข้าวพอเราแข็งมันอยู่พี่น้อย
น้ำเปียกตีได้นี่
ข้าวนะมันสุกพอเกี่ยวแล้ว แต่ว่ามันบ่แดดรอพายุเอ้ย
คุณแม่ตายโอ้ย
พายุเข้า
คุณลูกเขามาดึงคุณแม่ไว้ลูก
เนี่ย ข้าวนะมันแห้งแล้วพี่น้อง มันสุกแล้ว
พี่น้อง
นางสิพานคุณลูกไปเอาเท่า
นะ
ลูกอยากเท่าย่างนะแม่จอย
ตามมาจ้าตามอำรากากีมานะเจ้าค่ะ
มันดูของขำมันลง เออพักเสียแล้ว
ตามมาคุณลูกศิลาทองนี่แหละไปเอาเท้าจ้า
แต่ทำพี่น้องตามคุณแม่มาเอาลงบริษัท
ต้องเดินแบบเหมือนคุณแม่นะคะคุณลูกแคทวอล์ก
พูน
เออ
คุณ <laughs> คุณแม่ใช่ส่วนสูงไม่ได้สิไปเอาเท้าอ่ะจอยแม่คุณคุณแม่สิเอาเอาส่วนสูงนะบอกไปเกี่ยวเอาเท้า <laughs> เข่าซุกไปเลยพี่น้อง
เออ
เหลืองเบิดทง
เอา
ทุ่งนาแดนนี้มันมีความหมายเหลือเพียงกินโคนสาบควาย
เอา
ตามมาคุณลูก
<laughs>
ตามตามไปพี่น้อง
ไปเอาเท่าพี่น้อง คุณลูกอยากกินเท่า
จ้ะคุณแม่บอกกินเช้า
คุณแม่คุณแม่โง่
คุณแม่โง่
คุณแม่ไม่กินข้าวแล้วพี่น้อง
คุณคุณแม่โง่ว่าคุณลูกอันคุณแม่บอกกินอันสลายน้ำจืดว่าคุณแม่โง่
เออนั่นแหละ คุณแม่เฟิร์กพี่น้อง มาพันสนามมาเป็น ได้นั่งไก่ที่
แล้วก็บอกบอกว่าสุดท้ายไม่มีอะไร
สบายดีป้าลุง
อืม
มาใส่ดิ
บอกไหม
เลี้ยงงัว
แม่จะสาย
เลี้ยงงัว
เมืองน้ำก็
มาตะเลียงงัวพี่น้อง
จำคนเชฟป้าได้บ่สวยแล้วก็รวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมีบีตุ๊กตาปลาย
สุดท้ายมีอะไรจะแดก
เอา <laughs>
เอฟซีป้านะจ๊ะ
หลานนั่นก็มาตะเลียงงัว ค่ำ สี่โมงแล้วสี่โมงกว่า ข้าวงามหมดพี่น้อง หน้าดำมันบ่คือหน้าว่าน หน้าดำมันสีงามสม่ำเสมอกัน
ตัวนี้กระแมนสิ
อืม อันเหลืองๆนะแม่นเบิดละจอย
นี่คุณเจ้านี่
เตรียมมาเกี่ยวโลด
เออน่า
เออ อากาศยามค่ำๆพี่น้อง แห้งค่ำมาแห้งอากาศเย็นอากาศหนาว ขี้ข้านหันอาบน้ำ
โอ๊ยถูกกระโดดได้สวย ไปจะสอบแล้วไปให้ป้านะ
คู่แฝดพี่น้อง
จะสอบ ตัดหญ้าให้งัวพี่น้อง
คู่แฝด อันตัดหญ้าให้งัว
ไปไหม
ตัดหญ้าให้นางงัวพี่น้องเอ๋ยสองไอ้น้องคู่แฝด
ไปนี่ไหม
ซิมอนคอนไซ
สบายดีป้า
ผู้ลุงเป็นคนตัด ผู้หลานเป็นคนอัน ก็ หุบนะแม่ ได้จักสอบแล้ว
ไปซะ
ได้สองสอบ ตัดหญ้าให้งัว เขางามงามพี่น้องเอ๋ย อันที่เรื่องๆนั่นก็แม่นหน้าบ่มี นี่ อันที่เขตเหลืองๆนี่แม่นเบิด ก่อนสิลงเอาเท้าเฮาสิ พาสาวจ้อยลงมายามโต่งก่อนพี่น้องเอ้ย
จ้าพอโต่งนะพยายามโต่งก็จะแปะข้าวน้อยๆก็ได้เอา เมื่อกินเมื่อสู้คุณแม่โทษกิน
เออ คุณแม่บอกว่ามาเอาป่าเมื่อกินก่อนบอกลูกสาว นี่ได้มองป่าลงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวโต่งเฮา สาวจ้อยนะเอ้ยบ่แม่น ป่านะเขาเจ้าลงมาเอาแล้วรอบหนึ่ง
มื้อน่ะสี่ห้ารอบแล้วจะเอาอยู่เบิดมือ
เพราะว่าเขาเจ้าเป้งน้ำลงมาเบิดสิเกี่ยวเข่าไปแล้ว
มามาเอาขึ้นไปนี่ครับสิมาเอาอยู่นี่
มื้อนี้คุณแม่สิ พาคุณลูกมาเอาป่าเมื่อกินทั้งป่าข้อป่าเข่ง
พี่น้องป่าพี่น้อง
อุ้ยลงไปย่อดูจอย
นี่เด้
ลงมาย่อฟังนี่แล้วย่อเป็นยี่บ่ อุปเข่ง นี่ปลากระเป๋าก่อน ย่อคนละส่วน เศร้าเศร้าเศร้า อันนี้ก็สิเป็นป่าพักกระแยงพี่น้องเอ้ย ที่ป่ามันลงมากับประมาณเพียงหัวเข่าพอได้นี่ มันหย่าลาย
ไม่เปลี่ยนนะ
ลายบ่จ้อย เฮาเป่ง
ถ้าบ่ร้ายเป็นไรจะเขาเพิ่งเอาขึ้นไปนะ
เฮาเป่งน้ำแห้งมันเลยลงมาเบิดป่านะ มื้อนี้เอาขึ้นหลายรอบแล้ว เศร้าไปก่อนจังอันอันนั้น เศร้าไปยาวๆ จอย เศร้าไปยาวๆเออ
นี่เอามาไหม
ห้องบ่เศร้าไปเฮ้ยมันไปบ่เบิดซับ รอรุ่นว่าสิได้จักโต
โอ้ยออกตาพอเขา
สาวจ้อยเพิ่นบ่เคยเห็นป่า
หน้าปลาลาย
บ่เคยเห็นป่าหลายเพราะว่านาเพิ่นบ่มีนาเพิ่นบ่ได้เฮ็ดป่า
ท่านเขาบอกคุณมาเอาที่หาเชื่อแห้งร้ายคนนี้
แต่อยู่ในเถียงน่ะขังใส่ไห้ไว้เรียบร้อยพี่น้อง แม่น
ก็บ่ร้ายเป็นไดพี่น้อง
บ่ลงจะได้
เพราะว่าเขาเอาไปแล้วตะกี้เขาก็เอาไป
บ่ลงจะได้ห้องว่าอัน
คุณลูกเขาบอกตะกระต้าไม่ใช่ พี่น้องป่าจ้ะ ปลาซิวหน่อยก็มี ปลาซิวหน่อยเขาเอาไปปล่อยปะ
ปลาเข่ง
ไปปล่อยลงผ่านให้น้อง
โอ้ย ปลาซิวน่ะไปปล่อยในน้องนี่เพราะว่าให้ให้มัน
เนาะ เอาแต่ป่าตัวใหญ่เนาะ
ปีหน้า ปีหน้าให้มันไข่แม่พันธุ์พอน้องสาวเฮาน้องสาวใหม่
ทำเป็นแม่พันธุ์เนาะ ไปเอากระต้ามาลูก ท่านที่จะเอาหน้ามา
ปลาบัว
เออใส่น้ำลังก็ได้น้ำ
ปลาซิวเขาลงไปปล่อยให้น้องเนาะ
พูนพูน พูน
โอ้ยมันออกแล้วนะ ก่อนสิไปเอาเท้าแวะมายามตรง
ไปใส่ลาบเท้ากระแซบนะจ้าปลาคอปลาว้ายน้ำมันเสียบมือ
เอาน้ำอย่าง ปลาซิวไปปล่อยมันสิตาย
ไปป้อนนี่น้อง
ปลาคอพูนพูนฮะบริตีได้ไหม
เอาสวิงมาใส่ปากเค็งสะเพง มาจับ จับ จับ จับปลาเค็งออก
มัน มันแค่หน้าเขาบ่บ่มีปลาอะไรแค่นั้น
นางสิปล่อยปลาซิว มันมีแต่ปลาซิวน้อยพี่น้อง
เพราะมันเป็นปลาซิวเป็นแม่พันธุ์ปีหนาเนาะ
เพราะว่าอัน น้องซาเขาเนี่ยปีนี้มันก็น้ำมันก็สิกุมแรงกุมฝนอยู่ ก็เลยสิปล่อยมันเป็นแม่พันธุ์ ไว้ปีหน้า
ปลาคอไล่
ปลาเค็งนะเขาขึ้นเทละถังเทละถัง
ปลา
ของเขาเขาเอาขึ้นนะคะเขาเขาก็ลงมานี่
เออพอ ลามปลามคือลายบ่
เชือดยังป่า
หน้านางนะมีป่าจ้ะ
อืม
อืม
บ่มีมาปลาบ้านบ้านบ่มี
บ่คือหน้าคืออื่นนะคะ
อืม
แค่หัวแล้ว
ปลาเค็งก็บริอึดบริยาก
เธอไม่รู้หรือไงสวยและรวยมาก
นาฉันอุดมสมบูรณ์นะจ๊ะ
เออ รวยพี่น้องรวยปลา
เออ ปูปลาหน้าน้ำบริเอิด
ในอยู่ในกิน
เออปลาบ้าน
พักหญ้ากับบริเอิด
คือ พี่นางนางที่ป้อยเป็นแม่พันธุ์ปีหนานะจ้า
โอ้ยเอาลงเธอมันสิตายผู้น้องอยู่ประจัก โอ้ยนั่นเด้นะ
ฮะ
บ่ตาย
บัตรบอมบัตรมันโดดอยู่
มันบาด
เดี๋ยวนี้อย่างนี้นี่
เอาสิ
ปลาปลากินแล้ว
เอาคือเอาบัตร
สายเบิง
เออพี่น้อง
นั่นเด้มันฟื้นหมด
นั่นนี่
อ่าทำไมพูด
แล้ว
ก็ได้ลายเติบเนาะ
อืม
ทั้งปลา
ไปไป
ปลาเค็ง
เออ
ปลาเค็งมาทอดแซ่บจอย
อืมทอดกับปลาทำขึ้นมาเลยไป
เดี๋ยวเมื่อจะเอา มึงไงพี่น้องปลาซิวที่ปล่อย
กำลังฟื้นกำลังฟื้น
โอ้ปลาพี่น้อง
เดี๋ยวมันฟื้นหมดแล้ว ถ้ามันตายก็ไม่เป็นไรให้เป็นอาหารตัวอื่น
เออ
ไปเอาเท้าพี่น้องเลย เห็นไหม สวนเจมีหมดทุกอย่าง
ต้องไป
ข่าตะไคร้
อันนี้คือประเด็นจ้ะ
น้องไป
ผักบุ้งกับบริเอิดพุ่น เครือมักทั่วกันละเครือมักทั่วกันล่ามอยู่ เนี่ยมักแตงก็มียังยังอยู่ เครือมักแตงพี่น้องนี่ มักแตงยังยังอยู่ อันนี้ครับคุ้มมักพริกนางกำลังปลูก เนี่ยกำลังงาม สาวจอยสิมาเก็บมะเขือแถวตีนได้จอย เฮาสิเอามะเขือมาสุบ
ใช่ นะ
มะเขือพี่น้องเขือยังอ่อนๆ
เครือ นี่นะ นี่นะ
เฮาสิเก็บมะเขือมาสุบ
โอ้ย นะสามอ่ะ
บ่ได้เอิดทั้งพุ่นจ้อย เห็นอยู่ต้นน่ะมีต้นไม้ใหญ่ข้างในนั่น มันมันหกอันเครือมักทั่วพี่น้อง
อ่า ใครบอกคือมันมีน้ำนะ
มะเขือนี่มันสิเป็นมีหนาม ยืมมือดู
อ่านะ
หน่วยใหญ่วะ มะเขือปลอดสารพิษ สังเกตเครือมะถั่วขึ้นเต็มอยู่ มุงมุงอยู่
มาแล้วมาทำหมักหน่อยนะ
อืมไม่ต้องเอาหมากหน่อย แต่ว่าเขาปลูกมะเขือก็บ่ได้ยากพี่น้องปลูก ช่วงแรกๆก็ ใส่ตาพุ่น แต่พอมันใหญ่เริ่มสิเป็นหมากก็ปล่อย สมือก็บ่เคยใส่พุ่นใส่ปุ๋ย พี่ได้จอยพี่ อุ้นหน่วยบักใหญ่ข้างล่างนะ
ใช่
ดึงขึ้น
อืม มาพี่น้อง จะทำเครือข่าย
ต้นก็บ่ค่อยงามบ่ได้สังเกตเบิ่งดิน ก็มีแต่เบิ่งขี้หิน
พู
นั่นเอง แต่ก็ได้เก็บกินเรื่อยๆ
นะ
เอามาสุบจ่อย
นี่ครับ โอ้จะจะคิดดินพี่น้อง
เก็บเอาอย่าให้เหลือ พี่แถวต้น
เนาะเอา เอาบักเนี่ยเนาะ บักน้อย ก็จะว่า
เกือบเครื่องกระคุแล้วไปลงไปเอาเท้า
บ่ต้องลากมันนี่มันเปื่อย
ขนาดเลย
มันที่เข้ากันแล้วกัน
มันสิเป็นแต่กินอยู่ภาษาเท้าเป็นเส้น
ยักษ์ของหลายเขา นี่จะเท้าจะเท้า
คือบลงลูกสาว
พี่น้องเท้า
ได้อยู่รอบเนาะนะงามอยู่นะ
ได้สวย
น้ำมันใสๆเลย
กินกินไปเถอะ
อืม
เพราะว่าคุณแม่ไม่กินเทา แม่ไม่กินอาหารสาหร่ายน้ำจืด
เขาว่าเธอโง่จ่อยเธอกินเทา
นี่แล้วเราถึงถั่วเบิด
นางสิลงไปเอาเองพี่น้อง
อ่าเพื่อนเออของข้าของแข็ง
จอยขึ้นมาแม่มาแล้ว
นี่จะตอนอยู่
เท่าไรจ้อย บ่
ไหนได้จิกยุบคุณลูกค่ะ
ห้องว่าพ่อเลย
งามเท่าละฮะถ้าหากเกิด
เท่างามบ่จ้อย
ทางงามพี่น้อง
มันก็สวยอยู่เนาะ เนาะ
ถ้าเกิดเท่านั้นอืม
นี่พี่น้อง
งั้นคุณลูกก็กินไปเลยนะคะเขา
เออ
อันนี้คือเทาเราเราต้องปั้นน้ำออก
ฮะ
ปัด ปัดขาแหยงบ่
อืมปั้นข้าวแยง
โอ้ ตัวสี
เมนูคืนนี้ก็คือลาบเทา
เทา
พี่น้อง
กินแล้วอย่าตายนะคะคุณลูกขา
เออ
ได้ทั้งป่าได้ทั้งมะเขือ
เออ
ได้ทั้งเทา
คุ้มไหมจ๊ะคุณลูกมาคุณแม่นะคะคุณลูกขา
เออ
ได้ทั้งป่าได้ทั้งอันเท้าได้ทั้งมะเขือ
บ้านลูกไม่มี
นี่คุณลูกเอามาปิ้งสู่คุณแม่เธอกินเด้อ
เออ
ป่านี้หม่อมแม่ยกให้หมดเลย
เอา
เออ
มันจะไปแล้วคุณแม่
ฮะ
ไปแล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคน
โดยร่ำรวยร่ำรวยสุขคนนะจ้าปังปัง
จอย ไปแล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า
สบายดีพี่น้อง
เมื่อแล้ว
ได้ข้าวมากินพี่น้อง
ได้ทั้งเท้าทั้งป่าทั้งมะเขือ
ไป
มาให้มันคุ้มนะจอยไปเมื่อ